การศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ และการนิเทศการศึกษาก็นับว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะช่วยยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครูและผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็น สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 มุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการนิเทศสร้างสรรค์ สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ไม่ได้เป็นเพียงการตรวจสอบจับผิด แต่เป็นการสนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ และร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการชั้นเรียนของสถานศึกษาในสังกัดอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายหลักคือ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในห้องเรียนเป็นหลัก ผ่านกระบวนการที่เป็นการร่วมมือกันระหว่าง คณะนิเทศติดตาม ซึ่งประกอบไปด้วย กตปน. ประธานเครือข่ายการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาต่างเครือข่ายการศึกษา และศึกษานิเทศก์ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา และนิเทศจิตอาสาของสถานศึกษาที่รับการนิเทศเป็นผู้เข้าสังเกตการณ์ เพื่อให้ทราบถึงแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการนิเทศภายในของสถานศึกษาตนเอง เป้าหมายหลักของกระบวนการนิเทศสร้างสรรค์ คือ การยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาในสังกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยส่งเสริม สนับสนุน ให้คณะกรรมการนิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน และนิเทศจิตอาสา ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ หล่อหลอมกระบวนการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ภายใต้กระบวนการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนในห้องเรียนด้วยแนวทางที่ทันสมัย เมื่อครูผู้สอนได้รับการส่งเสริม สนับสนุน ภายใต้กระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียนที่ถูกต้อง เหมาะสม จะช่วยส่งผลให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์เรียนรู้ที่มีคุณภาพ ครอบคลุม ตามจุดมุ่งหมายทางการศึกษา ทั้งด้านความรู้ เจตคติ ทักษะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และช่วยเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ด้านผู้บริหาร จากการที่ได้รับโอกาสในการเป็นส่วนหนึ่งของการนิเทศ พบว่า การได้ไปเห็นห้องเรียนของสถานศึกษาอื่นๆ ทำให้สะท้อนกลับมายังห้องเรียนของตนเอง ว่าเราควรพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนตนเองอย่างไร ช่วยให้ตระหนักคิดได้ว่า การจัดการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องของครูแต่เพียงผู้เดียว แต่ยังรวมถึงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของบริบทห้องเรียน และปัจจัยอื่น ๆ ที่มาจากผู้บริหาร รวมทั้งเข้าใจถึงบทบาทของผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศมากยิ่งขึ้น ด้านครูผู้สอน จากการเข้าร่วมกิจกรรมนิเทศสร้างสรรค์ สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทำให้ได้รับคำแนะนำเชิงบวก จากคณะนิเทศผู้เชี่ยวชาญ และผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดการเรียนรู้ เกี่ยวกับการออกแบบการจัดการเรียนรู้ เทคนิคการจัดการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ มีความมั่นใจต่อแนวทางในการขอเลื่อนวิทยฐานะทางวิชาชีพ ด้านนิเทศจิตอาสา ได้ทราบถึงการพัฒนาระบบการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยให้ครูผู้สอนมีบทบาทสำคัญในการให้คำแนะนำและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ครูนิเทศจิตอาสาสามารถช่วยตรวจแผนการสอน แนะนำเทคนิค วิธีการสอน ตลอดจนการวิเคราะห์ตัวชี้วัดและกิจกรรมการเรียนรู้ การนิเทศที่มาจากครูภายในสถานศึกษา ช่วยให้การพัฒนาเป็นไปอย่างใกล้ชิดและตรงจุด โครงการนี้ช่วยให้ครูมองเห็นปัญหา พัฒนาการสอน และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่คาดหวัง การศึกษาไม่ใช่ภาระหน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากแต่เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ขอเชิญร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการนิเทศเชิงสร้างสรรค์ สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความสามารถ ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ